นี่พี่น้อง เปิดหน้าดิน ครับเศษดินเศษหญ้าพี่น้อง ตักแล้วก็เปิดลงให้เหมือนเดิมพี่น้อง เราตักต่ำกว่านะครับ นี่พี่น้อง ต่ำกว่าแปลงนี้พี่น้องเอาระดับแปลงนี้นะครับนี่แปลงตรงนี้ครับเราก็ตักต่ำกว่าประมาณ20 เซนครับ แล้วก็เราตักหน้าดินถมเหมือนเดิมครับถ้าเราตักเสมอแปลงนั้นเลยครับหน้าดินไม่มีนะพี่น้องเราหน้าดินลงไปอีกก็มันก็จะสูงกว่ากันนะพี่น้อง เราก็ต้องตักต่ำกว่าประมาณ20 เซนครับเพื่อให้มีหน้าดินครับพี่น้อง นี่ครับเศษหญ้าเนี่ยลงให้เลยอย่างสวยนะพี่น้องเน่าลงไปนี่พี่น้องเน่าครับข้าวอย่างสวยนะครับนี่ สวยแน่นอนครับเจ้าของนานี่ หกล้อมาแล้วพี่น้อง นี่ตักลงไปครับต่ำกว่า20 เซนพี่น้อง20 เซนหรือ30 เซนครับ ได้หมดพี่น้อง ลูกรังเป็นก้อนตัวนี้ โอ้ ลูกรังกำลังจะจับตัวกันเป็นแม่รังครับพี่น้อง กำลังแข็งโป๊กๆเลย ทุบก่อนพี่น้องทุบก่อนรถไถดันไม่แตกเลยพี่น้อง ก็มันแตกอยู่นะพี่น้อง มันจะจับตัวกันครับ เอายี่ก่อนพี่น้อง รถไถบนนะครับนี่ ตอนนี้เราก็ขุดลงไปลึกๆหน่อยครับ พี่น้อง 20 เซนไม่ได้นะ เพราะว่ามันเป็นแม่รังอย่างนี้พี่น้อง ต้องสัก 30 เซนแล้วก็เอาหน้าดินครับ เพราะว่ารถไถจะไถเจอแม่รังนะพี่น้อง ข้าวจะไม่สวยครับ เราต้องทำดีพี่น้อง ถ้าอยากได้หิน อยากได้ลูกรัง อยากได้ดินครับ ก็ขึ้นอยู่กับเรานี่แหละพี่น้อง ทำดีไม่ดีครับ ได้บ่ มีงานไม่มีงานนะพี่น้อง นี่เสียงนะครับ อย่างสวยลูกรังครับ ความเร็วอย่างนี้ไม่ใช่ปัญหาครับพี่น้อง เปิดหน้าดินก่อนพี่น้อง เสร็จยากครับพี่น้องนี่ ถมลงไปคือก็ นี่พี่น้องเปิดหน้าดินออกเศษหญ้าพี่น้อง ข้าวเจ้าของนาก็จะได้สวยๆครับ เราเปิดหน้าดินออกให้เจ้าของนาเหมือนเดิมครับ เศษหญ้าเศษฟางพี่น้อง ข้าวงอกมาเติบโตมาก็จะได้กินปุ๋ยเลยพี่น้อง ทำนาเศษดินเหนียวนี่มันไม่สวยนะพี่น้อง นี่ครับแล้วก็ลดระดับ เคลียร์กองไว้ก่อนครับแล้วก็ค่อยให้รถไถครับมาไล่ครับพี่น้อง เราไล่ระดับดูก่อนว่าดินพอไม่พอพี่น้อง ที่เราตักกองไว้มันพอหรือเปล่าพี่น้อง หรือมันเยอะเกินไปหรือมันสูงเกินไปครับ